เทศกาลสงกรานต์นะครับเป็นประเพณีที่ประชาชนส่วนใหญ่จะเดินทางกลับภูมิลำเนาเพื่อไปอยู่กับครอบครัวนะครับรวมกลุ่มเล่นน้ำสงกรานต์แล้วก็ทำให้มีผู้ลักลอบขนยาเสพติดอาศัยช่วงเวลานี้ลำเลียงยาเสพติดเพราะเชื่อว่าจะไม่เป็นที่สังเกตและตำรวจก็จะใช้กำลังส่วนใหญ่ในการอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนในการเดินทางขณะที่ตำรวจก็ยืนยันนะครับว่ามีการจับตาผู้ลักลอบขนยาเสพติดโดยไม่มีการ ย่อหย่อนนะครับในทุกช่วงเทศกาล ชิปโฟกัสเรื่องนี้กับคุณสิริพร ปาลกวงศ์ ณ อยุธยา
การเดินทางของประชาชนเพื่อร่วมฉลองเทศกาลสงกรานต์กับครอบครัวส่งผลให้ระบบขนส่งมวลชนต่างๆและการจราจรบนเส้นทางหลักหนาแน่นกว่าปกติซึ่งผู้ลักลอบขนยาเสพติดจะอาศัยช่วงเวลานี้แฝงตัวเพื่อลักลอบขนยาเสพติดเพราะเชื่อว่าตำรวจจะใช้กำลังในการดูแลอำนวยความสะดวกด้านการจราจรมากกว่าการปราบปรามยาเสพติด แต่ในทางตรงกันข้ามพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติยืนยันว่าตำรวจมีกำลังเพียงพอในการปราบปรามยาเสพติดทั้งการติดตามข้อมูลตรวจสอบการข่าวอย่างเข้มข้นเนื่องจากปัญหายาเสพติดไม่เพียงเป็นวาระแห่งชาติเท่านั้นแต่นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีระบุว่าเป็นวาระแห่งอาเซียนที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะต้องช่วยกันแก้ไขปัญหา
เพราะฉะนั้นกระบวนการค้ายาเสพติดจะอาศัยช่องว่างหรือช่องโหว่ช่วงที่พี่น้องประชาชน เดินทางไปและกลับมีรถลาจำนวนมากรถติดขัดก็อาจจะปะปนมากับ พี่น้องประชาชนที่เดินทางกลับภูมิลำเนา ก็อาจจะมีหลงรอดมาบ้างแต่ ก็ให้สบายใจว่าเรา มีมาตรการที่เข้มข้นขึ้นมีการเช็คข่าวตรวจข่าวมีการ เช็คสายข่าวหรือใช้สายข่าวที่เข้มข้นมากขึ้น
เมื่อเจ้าหน้าที่กดดันขบวนการลักลอบขนยาเสพติดทางภาคเหนืออย่างเข้มข้นทำให้ขบวนการค้ายาเสพติดเปลี่ยนเส้นทางลำเลียงยาเสพติดจากประเทศเพื่อนบ้านเข้ามาทางชายแดนภาคตะวันออกเฉียงเหนือแทนโดยประเทศไทยไม่ใช่แหล่งผลิตยาเสพติดแต่เป็นทางผ่านของยาเสพติดของผู้ค้ารายใหญ่5ราย แม้เจ้าหน้าที่จะปราบปรามขบวนการลักลอบขนยาเสพติดอย่างหนักแต่ไม่มีแนวโน้มว่าจะลดลงทำให้ต้องปรับเปลี่ยนวิธีการสกัดกั้นโดยใช้กฎหมายของปปง.ในการอายัดเงินเพื่อตรวจสอบเส้นทางการเงินทุกบัญชีที่เกี่ยวข้องกับผู้ค้ายาเสพติด
การทำธุรกิจค้ายาเสพติดหรือกระบวนการค้ายาเสพติดเนี่ยมันต้องมีสารตั้งต้นที่มีความสำคัญกับธุรกิจนี้สารตั้งต้นนั้นก็คือเงิน เรา จะตรวจเส้นทางการเงิน เราจะสกัดเส้นทางการเงินเราจะมีการตรวจสอบบัญชีซึ่งเกี่ยวพันกับการค้ายาเสพติดหรือเกี่ยวพันกับผู้ค้ายาเสพติด ฉะนั้นเราจึงมีนโยบายว่าจะนำบัญชีมาตรวจสอบในเครดิตบูโรของธนาคารซึ่งปัจจุบันสามารถทำได้
การจับกุมผู้ลักลอบขนยาเสพติดอย่างต่อเนื่องเป็นเครื่องบ่งชี้ว่ายาเสพติดไม่ได้ลดลงแต่กลับแสดงให้เห็นว่าความต้องการของตลาดยังคงมีอยู่มากจากสถิติของกองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดพบว่าสามารถจับกุมผู้เสพได้ปีละประมาณ 300,000 คนในจำนวนนี้ผันตัวเองมาเป็นผู้ค้ารายย่อยจำหน่ายในชุมชนมากขึ้นทั้งนี้นอกจากการสกัดกั้นการลำเลียงยาเสพติดเจ้าหน้าที่ยังต้องแสวงหาความร่วมมือในการปราบปรามยาเสพติดจากครอบครัวโรงเรียนและชุมชนสิริพร ปลักวงศ์ ณ อยุธยา NBT News Focus